สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.พร้อมชุดสืบสวนร่วมแถลงข่าวการจับกุมสืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องร้องเรียนจากหญิงสาวผู้เสียหายชาวไทยว่าได้ถูกชายชาวเกาหลีใต้รายหนึ่งหลอกลวงเอาทรัพย์สินแล้วหลบหนีไปโดยคาดว่าน่าจะหลบหนีมาพักอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครซึ่งมีผู้เสียหายถูกหลอกลวงเอาทรัพย์สินไปในลักษณะเช่นเดียวกันกว่า ยี่สิบ รายมูลค่าความเสียหายนับล้านบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการสอบสวนข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เสียหายและสืบสวนจนทราบว่าชายคนดังกล่าวคือนายคิมอายุ สามสิบ ปีสัญชาติเกาหลีใต้มีพฤติกรรมหลอกลวงผู้เสียหายโดยเฉพาะหญิงสาวชาวไทยผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่ออนไลน์โดยจะทำการตีสนิทจนเหยื่อนั้นตายใจและหลงเชื่อและจะให้เหยื่อนั้นโอนเงินมาให้ผ่านทางบัญชีของคนไทยซึ่งทำกับเหยื่อที่เป็นหญิงสาวชาวไทยกว่า ยี่สิบ รายนอกจากนี้จากข้อมูลทางการสืบสวนทราบว่านายคิมยังมีพฤติกรรมที่มีลักษณะเดียวกันที่ประเทศเกาหลีใต้โดยหลอกลวงหญิงสาวเกาหลีใต้หลายรายก่อนที่จะหนีมากบดานในไทยต่อมาทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนทราบว่านายคิมได้พักอาศัยอยู่ที่คอนโดแห่งหนึ่งในเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครจึงได้วางกำลังเฝ้าติดตามรวมทั้งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของคอนโดมิเนียมดังกล่าวจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้พบตัวนายคิมจึงแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบเอกสารประจำตัวพบว่าการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรนั้นสิ้นสุดไปกว่า สาม ปีแล้วจึงได้จับกุมตัวส่งพนักงานสอบสวนและได้ประสานผู้ที่เสียหายทั้งหมดเข้าให้การเพิ่มเติมต่อพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบเพื่อดำเนินคดีกับผู้ถูกจับรายนี้ต่อไป
มีผู้เสียหายเป็นสาวไทยกว่า ยี่สิบ ราย